กราบสวัสดีค่ะนานิดค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็เลยมาติดตามเรื่องราวความฝันของนานิดเนาะค่ะ
จ้ะ
นานิดเพิ่นสิฝันแนวไรก็เล่าเรื่องความฝันให้ท่านผู้ชมทางบ้านเฮาฟังแหน่นานิดฝันว่าจังไดค่ะ
ก็ฝันว่าพ่อแกตายไปตั้งโดนแล้วเนาะ
ค่ะ
ทีนี้ ฝันว่าแกตายไปตั้งหลายปีไม่เคยฝันเลยแต่นี่กลับมาเห็นมาฝันเห็นแก ฝันว่าแกขี่รถคู่ใจแกมา แล้วก็รถปิกอัพแกขี่มา
ค่ะ
แล้วนี่แกก็มาถามหาแม่ บอกว่าแม่มึงไปไหน
ค่ะ
แล้วทีนี้ฝันว่าเอาอีพ่อว่าพ่อแกมาได้จังไดทำไมแกตายไปแล้วไม่เจนกลับมาได้ ถาม
ค่ะ
แล้วนี่แกก็เลย แก แกก็เลยบอกว่ากูยังไม่ตาย
ค่ะ
กูยังมีชีวิตอยู่ ตอนที่แกตาย ฝันเห็นแกตอนแรกๆเนาะตอนที่แกตาย
ค่ะ ค่ะ
แต่นี่ฝันว่าแกนอนความหนาความ ความหนาลง แต่นี่เหมือนมีโคมเงาเงาดำๆอะนั่งทับแกไว้ แล้วนี่ฝันว่า นั่งทับแกไว้ตึ๊บเนาะ ในความฝันถามว่าพ่อ ทำไมแกถึงออกมานอนอยู่ข้างนอกทำไมแกถึงไม่เข้าไปนอนอยู่ในเฮียน แต่นี่แกก็เลยบอกว่านอนพักก่อน
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะแป๊บนึงเดี๋ยวกูจะลุกขึ้นไปนอนยกอยู่ที่บ้านใน ในบ้านนะนะ
ค่ะ
แล้วทีนี้แล้วทีนี้แกนอนอยู่ฝั่งขวามือไอ้ พวงมาลัยรถขับมาแหละ เงาดำๆนอนทับแกอยู่ ทีนี้สะดุ้งตื่นปุ๊บ วาย เลยบอกว่าพ่อตายแล้ว พ่อนาตาย ทีนี้ นั่งรถ ไปเผาศพแก ไป ผมพูดแล้วขนลุก <coughs> ไปเผาเสร็จ ตอนเวลาเดินทางกลับมา ไปกับน้อง นั่งรถปิกอัพกลับมา รถปิกอัพเราอะแหละที่เราตายนะ
จำจำบะอันอันเลขท้ายรถได้บ่
จำได้สองสี่
สองสี่
อืม
ค่ะ
แล้วที่นี่ แกตายที่นี่เผาแกวันนั่นแหละ แล้วก็ ตอนเย็นก็กลับ กลับประมาณสี่โมงอะ ออกมาจากบ้านได้จะกูกลิ่นธูป หอมกลุ้มอยู่ในรถ
ค่ะ
แสดงว่าเรา เราออก แสดงว่าเรากลับมาด้วยเนาะ
ค่ะ
แม่นบ่แต่นี่
ค่ะ
ในความฝันโอ้ พ่อเขาตายไปตั้งหลายปีแล้ว วันไหนฝันเห็นแก
ทะเบียนรถเพิ่น สองสี่ เนาะ
ใช่
ค่ะ
สองสี่แล้วก็
ค่ะ
อายุเราอะเจ็ดสิบห้า
อืม
อายุเราเจ็ดสิบห้า
อายุเพิ่นเจ็ดสิบห้าเนาะ
ใช่เจ็ดสิบห้า
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าเรานี่อยู่เป็นคน เป็นคนที่จังหวัดจันทร์
ค่ะค่ะ
จันทบุรี
ค่ะ
แก่งหางแมว
ค่ะ
อำเภอแก่งหางแมว
ค่ะ แต่ว่า เลขท้ายรถที่เพิ่น ลงนาลงใจพวงมาลัยเนาะ
ใช่
เพิ่นเสียชีวิต
ใช่
เลขเลขเพิ่นกะสองสี่เนาะ
ใช่
ค่ะ
เพราะว่าเรานี่เพิ่นนอนคว่ำหน้าดิแล้วก็มีเงาดำๆใช่แต่ทีนี้แม่หนูแม่น่ะไปดูดวงมาบอกว่าเจ้าที่ตรงนั้นแรงเพิ่งย้าย
ค่ะ มาทับอีก
อืม
มาไงเพิ่งย้ายมาจากที่ใหม่ที่เก่าย้ายมาสร้างอยู่หม่อนหม่อนใหม่
ค่ะ
ที่ของกระเจ้าอยู่ที่ชลบุรี
ค่ะ ค่ะ
ย้ายจากที่แหลแหลมฉบังมาย้ายมาอยู่อ่าวดมมาสร้างได้อยู่ที่ได้ปีเดียวแกตายตรงนั้น
อืม
ที่ใหม่แต่แกย้าย
เพิ่นว่าเจ้าที่แห้งบ่
ใช่เพราะว่าแม่เขาไปดูแล้วบอกว่าตรงนั้นน่ะเจ้าที่แรงคนตายเพราะว่ามีไอ้นะเงาดำๆเอาแกเขา
อืม
ว่าเจ้าที่เพิ่นซะเนาะ
เขาเรียกอะไรนะ อืมเขาเรียกอะไรนะ
เจ้าที่เจ้าที่
มนต์ดำเจ้าที่นะ
อืม
เจ้าที่เอาแกไป
มาทับหลังเราไปเลยเนาะ
อืม
เออมาทับร่างไปอ่ะ
ค่ะ
แต่ทีนี้เขาก็ไปดูดวงทุกที่ทุกที่ทุกที่ยังไม่หมดอายุไขของแก
อืม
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 พูดแล้วขนลุกยังไม่หมดอายุไขของแกแกอยากจะกลับแต่แกกลับไม่ได้เขาไม่ปล่อยแกกา
ค่ะ
เขาเอาไปก่อน
ใช่
ค่ะ
เพราะว่าตอนตอนประมาณที่หนูฝันเนี่ยฝันเห็นเราว่าเรานอนคว่ำหน้าเนี่ยประมาณประมาณเที่ยงคืนไปแล้ว
อืม
ประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองพอตื่นตอนเช้ามาเขาโทรบอกว่าพ่อเสีย
อืม
ค่ะก็บ่ได้ฝันเห็นหลายปีเนาะน้านิกเนาะ
โอ้ อืม ไม่ได้ฝัน
อยู่ดีๆก็มาฝันเห็น
อืมมาฝันเห็นเราเพราะว่าฝันเห็นว่าเรามาหา
ค่ะ
เราก็มาถามหาว่าแม่แม่อยู่ไหน
บางครั้งเพิ่นอาจสิคิดฮอดแม่เนาะ
แม่น
มาถามหานำหาเมียเนาะ
อืม
มานำหาเมียว่า
แม่น้านิกนี่เพิ่นอายุจักปี
แม่หนูนะ
ค่ะ
ตอนนี้อายุหกห้า
หกห้าอ๋อค่ะ
อายุหกห้า
เพราะว่าเพิ่นถามหาแม่นำเนาะก็บ่แน่
อืมเพิ่นถามหาแม่คงจะคิดฮอดแม่เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็บ่แน่เด้ก็อายุแม่เนาะ
อืม
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ใช่อายุแม่
ค่ะ
แม่นี่เพิ่นยังมีชีวิตอยู่เนาะน้านิกเนาะค่ะ
ก็ อยู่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 ที่ชลบุรีนั่น อยู่ที่ชลบุรี
ค่ะ
แม่ยังมีชีวิตอยู่ดอกไม่ได้ตายจากไหน เพราะว่า
ค่ะ
ค่ะ
ทำบุญให้เราเราชอบกินปลาปลานิล
อื
ทอด
ค่ะ
ตอนที่เราจะตายนะ
มค่ะ ค่
ค่ะค่ะ
แกกินปลานิลไป
ะ
แกกินข้าวมดไปสองจาน
ตั้งแต่เพิ่
ค่ะ
ทอดกับปลานิลให้
นเสียชีวิตไปนี่ น้านิกนี่เคยฝันเห็นเพิ่นมาบ่
เคย เคยเห็นฝันนั้นโดนโดนฝันเห็น
บาดนี้ ค่ะฝันเห็นบาดนี้มีเลขมาเกี่ยวกับอายุเพิ่นบ่ คันฝันเห็นเพิ่น
จะฝันแบบนี้เนาะมันฝันเห็นแต่ทะเบียนรถแกเลยเฉยๆเลย
อ๋อ
ฝันเห็นแต่รถปิกอัพที่แกขี่มาคู่ใจแกนั่น
ค่ะโอ้ แล้ว แล้วมาบ่เลขทะเบียนรถเพิ่น
ผลก็ทะเบียนรถ
สองสี่อ๋อ
ที่ยังบอกกันแหละอืม สอง
เรื่องราวความฝันของนันนี่ก็มีเพียงเท่านี้เนาะ
จ้า
ค่ะ ขอบคุณแนวทางความฝันค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของน้านิกเนาะค่ะเนาะเลขทะเบียนรถเพิ่นสองสี่ค่ะท่านผู้ชม อายุพ่อเจ็ดสิบห้าปี อายุแม่หกสิบห้าปีเนาะค่ะเนาะประจำงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคมค่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ฝันเห็นผีพ่อขี่รถคู่ใจเพิ่นมาว่าซั่นเลขทะเบียนรถคู่ใจพ่อนี่ก็คือสองสี่เนาะค่ะเนาะจั่งใดก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้าน โชคหมานกับตัวเลขของน้านิกเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้จ่าปอกะขอขอบคุณท่านผู้ชมค่ะที่กดเข้ามารับชมรับฟังเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะถ้ายังบ่กดติดตามจ่าปอกะขอฝากช่องในเด้อค่ะท่านผู้ชม อย่าลืมกดติดตามเนาะค่ะเนาะเพื่อที่สิบ่พลาดตัวเลขแนวทางความฝันดีๆค่ะถ้ามีตัวเลขแนวทางความฝันเด็ดๆอยู่ไสจ่าปอกะสิไปติดตามมาฝาก เอฟ ซี ทางบ้านคือเก่าค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ